สามตัวนี่ตัวผู้สองตัวนี่ค่ะ อันนี้ตัวผู้ค่ะสองก็ประมาณนี้ค่ะอันนี้ตัวเมียค่ะ กำลังข้ามทางมาจากฝั่ง กำลังจะเข้าฝั่ง กวางก็มีลูกอยู่ค่ะเด็กๆอยู่กัน
ก็เอ๋
โอ้เขาบอกว่ามาทำอะไรที่นี่ฉันก็เลยกินได้อย่างสบายเพลินๆอยู่เลย
อ๋อ
แล้วมาส่องดูทำไมปุ้ยแสบตาด้วย
ส่องไฟให้
มีลูกด้วย มีลูกด้วย
เริ่มโตแล้วค่ะ
ขอพับ
เนี่ยค่ะหลายตัวนะคะเดินอยู่ป่า
เออตัวนั้นในป่านะ
เดินลงไปทุ่งหญ้าตรงนี้
ทำไมมันกวาง
ก้าวดูไหมลูกหลับแล้วเหรอ
เนี่ยตัวนี้ตัวผู้ก็จะเริ่มมีเขาแรกขึ้นมาเนี่ยค่ะ
เออเขาน้อยๆนี่น่ะ
พอตัวผู้พออายุสองปี
เก้า
หลับไหมอ่ะ
ใช่ไหมคะมันก็จะเริ่มมีเขาแรกขึ้นมา
ครับ
ยังไม่หลับ
ตัวนี้ก็อายุสองปีแล้วค่ะ
ก้าวดูแล้วนี่เขาน้อยๆนี่กำลังเขากำลังยังงอกเห็นไหม
เนี่ยค่ะเขาแรกของเขาขึ้นมาเนี่ยค่ะ
โอ้โห
บีมระวังลูก
ตัวใหญ่จัง
เห็นไหมเห็นเขาเขากำลังจะขึ้นไหมน้องก้าวเห็นไหม
ถ้าผ่านทาง โอเค
หลบ
นี่ไง
จับดีๆนะคะสว่างๆค่ะเป็นฟ้าด้วยนะคะตัวดำจังเนี่ยจะดีค่ะสี่ตัว
ป้าย จำเรื่องจริงๆแล้วก็
ตัวนี้มีเขาด้วยไอ้บีม
ตัวนี้มีขาว
ตัวผู้
ใช่
ก้าวเห็นไหมคะ
ไปดูผู้นอนแล้ววะ
นี่ตัวผู้
เห็นไหม สามสี่ตัวเลยเนี่ย
นี่ไง
ดูสิ ตรงนี้เห็นดาวชัด ตรงนี้มันจะมืดมืดจริงๆก็จะเห็นดาวชัดกว่า กวางก็ค่ะกวาง
หลายตัวเลยไอ้บีมนับได้กี่ตัวลูก
สองตัว
ค่ะเห็นค่ะนะคะส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะอยู่บนต้นไม้หากินลูกไม้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าอยู่ตามพื้นเขาจะหากินพวกเป็นอ่าพวกแมลงอะไรพวกนี้ค่ะสัตว์ตัวเล็กพวกกบเขียดอย่างเงี้ยค่ะแมลงพวกนี้จะอยู่ส่วนใหญ่จะขึ้นต้นไม้อยู่บนต้นไม้ค่ะเพราะว่ากินลูกไม้
มิน
ใช่
มิน มิน เนี่ยฮัลโหลเธอเป็นเป็นไงบ้างอยู่คนเดียวไม่เหงาเลยเหรออ่ะ
โอ้ยดูหนามมันสิ
มันกำลังจะหนีแล้ว
พี่คะหลานมันไม่หลานแล้ว
อ้า
เห็นไหมคะเขาเห็นเขาเขาไหมคะ
เห็นไหม
เขาก็สวยจังเลยค่ะ
ค่ะ ชะมดค่ะค่ะชะมดเช็ดค่ะ เห็นไหมคะหางเขาจะลายเป็นปล้องๆนะคะเนี่ยค่ะ
หนาวครับหนาว
พวกนี้จะเป็นสัตว์ผู้ล่าชนิดเล็กค่ะก็กินเนื้อด้วยกินพืชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่าจะน้ำถ้ากินเนื้อเขากินอะไรกินกบเหรอคะ
กินกบกินเขียดแมลงเลยค่ะตามพื้นเนี่ยค่ะค่ะ พวกนี้จะเป็นตัวอันตรายกับพวกนกเงือกค่ะพวกนี้จะขึ้นไป
กินไก่เหรอ
ต้นไม้แล้วก็ไปกินใช่ค่ะ พวกนี้แหละจะเป็นตัวที่เข้าโพรงนกเงือกค่ะทำให้นกนกเงือกก็อาจจะมีประชากรนกเงือกก็อาจจะลดน้อยลงก็เพราะพวกพวกอีเห็นพวกชะมดพวกนี้ค่ะ
อ๋อที่อยู่สายไฟกันเลยเนี่ย
อ๋อตัวเดียวกับเมื่อกี้ไหมแต่ตัวนี้หางยาวนะ
อันนี้เล่นกายกรรมครับ
เนี่ยจะเป็นอีเห็นนะคะต่อสายไฟเล่นกายกรรม
คนพวกหนึ่ง
จะไม่ไม่ใช่ค่ะ
นี่ครับ แม
ตระกูลพวกชะมดค่ะตระกูลเดียวกันพวกแมวค่ะพวกนี้ค่ะจะอยู่ประเภทเดียวพวกแมวพวกชะมดเนี่ยค่ะ
แมทไทม์ที
อันนี้เกาะนิ่งค่ะอันนี้ยังตัวเล็กๆอยู่ค่ะเนี่ยค่ะ
อยู่บนสายไฟเห็นไหม
อ๋อ
มันบอกว่าเธอมาทำอะไรฉันหลบตั้งดีๆแบบนั้นน่ะ
โอเคค่ะ
นั่งนิ่งเลยค่ะ มาสองตัว ได้อยู่นี่ค่ะ อันนี้เป็นรุ่นๆนะคะต้นโตอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้จะเป็นสนามกอล์ฟเก่า
อ๋อนี่เป็นสนามกอล์ฟเก่า
ใช่ค่ะก่อนจะเป็นสนามกอล์ฟตรงนี้เป็นสโมสรของมหาลัยนะ
อ๋อ แล้วล้างไปนานแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะปิดไปนานแล้วค่ะขาวเป็นตัวเมียค่ะ
ไอ้บิมดูจัง ไอ้บิมดู
เขาจะคุ้นชินกับแสงไฟนะ
ยังไงตรงไหนตรงไหนยังไงยังไงยังไง กลางก็มี
ได้ยินเสียง
เขาตกใจ
อันนี้มาเป็นคู่ใช่ไหมคะ
นี้ ตั้งท้องแล้วครับ
ตัวนี้จะท้องค่ะตัว
ฮะตั้งท้อง
นี้จะโต จะเริ่ม
เป็น
ไม่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเริ่มจะโต
แต่มันจะได้
โต เป็นผู้ใหญ่เต็มวัยอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้ท้อง
ไม่ได้ท้อง
มันเยอะไปหน่อย
ค่ะตัวนี้จะท้อง
มันเยอะจนนึกว่าท้อง
ท้องใหญ่
เหมือนโปเลย
ท้องยาก
ไอ้บิมเห็นเมื่อกี้ไอ้บิมเห็นตามันสว่าง
อ่าเห็นไหมคะมันจะมีต่อมต่อมน้ำมันที่ก้นมันมันมันก็จะเอาป้ายๆไว้ที่พื้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อ๋อที่มันย่อตัวลงไป
มันจะมีกลิ่นใช่ค่ะค่ะ อันนี้จะเป็นอีเห็นธรรมดาค่ะเนี่ยค่ะหางจะสั้นๆฟูๆแบบหางจะใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแล้ว โอเค